คนเป็นก็กลัวผี แต่บางที คนที่ยังอยู่อาจไม่ใช่คนอีกต่อไป ในหมู่บ้านเล็กๆ กลางทุ่งนาทางภาคอีสาน ที่ชื่อว่าบ้านโนนคำ เป็นหมู่บ้านที่ดูเงียบสงบ เรียบง่ายและเก่าแก่ ขึ้นชื่อเรื่องการทำเกษตร และวัดโบราณกลางหมู่บ้าน แต่เบื้องหลังความสงบเหล่านั้น กลับมีเรื่องเล่าที่คนเฒ่าคนแก่ยังไม่กล้าเอ่ยถึง ว่ากันว่า มีอะไรบางอย่างที่ยังซ่อนตัวอยู่ในเงามืด บางครั้ง ชาวบ้านได้ยินเสียงเคี้ยวกระดูกยามค่ำคืน บางครั้ง วัวควายในคอกตายทั้งที่ไม่มีแผล และบางครั้ง ชาวบ้านบางคนก็เริ่มผอมแห้งไปเรื่อยๆ โดยไม่มีเหตุผล หญิงสายเป็นหญิงสาววัย30 กว่าๆที่ย้ายกลับมาอยู่บ้านเกิด หลังจากสามีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุในเมือง เธออาศัยอยู่กับยายคำ หญิงชราผู้เป็นญาติห่างๆ ที่รับเธอกลับมาเลี้ยงดู และมีชื่อเสียงว่า ตาแก่คนนี้ไม่กลัวผี เพราะผีเคยกลัวแก แต่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปในคืนวันแรม หลังจากงานศพของชายแก่ในหมู่บ้าน คืนนั้น หญิงสายตื่นมากลางดึก ด้วยเสียงแปลกๆจากหลังบ้าน มันดังเหมือนเสียงขบกระดูกยามค่ำคืน เสียงเคี้ยวบางอย่าง ช้าๆ ดัง กรุบ กรับ กรับ เธอคิดว่าสุนัขคงมากินซากอะไรในสวน แต่พอแง้มหน้าต่างออกไปดู เธอเห็นเงาคนนั่งยองๆอยู่ใต้ต้นข่อย มือของมันตะปบอะไรไว้แน่น และในปากมีเลือดเปื้อนเต็มริมฝีปาก มันไม่ใช่สุนัข ไม่ใช่หมาจิ้งจอก และไม่ใช่คนธรรมดา วันต่อมา ยายคำมีท่าทีแปลกๆ กินข้าวน้อยลง แต่ตาใสขึ้น ร่างกายจากที่หลังค่อม กลับหลังตรง แต่สิ่งที่เปลี่ยนที่สุดคือ เงาของยายคำที่เคลื่อนไหวไม่เหมือนร่าง หญิงสายเริ่มรู้สึกว่า มีบางอย่างผิดปกติกับคนในบ้าน และเธอก็ได้ข่าวว่า วัวของลุงบุญในหมู่บ้าน ตาย3ตัวติดกัน ไม่มีรอยกัด ไม่มีรอยเลือด แต่ข้างในว่างเปล่าเหมือนถูกควักจากภายใน คืนวันพระใหญ่ หญิงสายตั้งใจจะสวดมนต์และเผาเทียนไขน้ำมันในห้องพระ แต่เธอกลับพบแผลไหม้บนพื้นทางเดิน เหมือนมีบางอย่างหลีกหนีไฟ คืนนั้นเอง เธอแอบเห็นยายคำย่องออกจากบ้าน หญิงสาย แอบตามไป เงียบๆจนถึงลานวัดเก่าใต้ต้นโพ เธอเห็นเงายายคำนั่งยองอยู่ข้างร่างของเด็กวัดที่หายตัวไปเมื่อวาน มือกำลังกินบางอย่าง เสียงเคี้ยวกระดูกชัดเจนยิ่งกว่าทุกคืน ดวงตาที่เคยขุ่นมัว กลับส่องแสงแดงวาวในความมืด หญิงสายตกใจจนวิ่งชนกับพระมหาใจที่เดินมาพร้อมดอกไม้ธูปเทียน ท่านไม่ตกใจ ไม่สงสัย กลับถอนหายใจเงียบๆแล้วพูดว่า มันยังอยู่สินะ เงาปอบจากรุ่นก่อนที่สิงสู่ยายคำมาแต่หนุ่มสาว พระมหาใจใช้วิชาธรรมบทและของขลังโบราณ กดวิญญาณปอบให้ออกจากยายคำ ท่านบอกว่า ปอบตนนี้เป็นปอบเผือก ไม่กินซาก แต่กินชีวิตสดๆของญาติใกล้ตัว หญิงสายเกือบเป็นเหยื่อรายต่อไป หลังจากพิธีสะกดวิญญาณผ่านไป หมู่บ้านกลับมาเงียบสงบอีกครั้ง แต่หญิงสายไม่เคยลืม ในคืนสุดท้ายก่อนยายคำสิ้นใจ เธอเอ่ยประโยคหนึ่งเบาๆว่า เขายังไม่ตายหรอก แค่หิว แค่ซ่อนอยู่ในเงาเธอแล้ว